สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์สเปคแรงสุดๆนะครับสำหรับเจ้า Epson ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะรีวิวโปรเจคเตอร์แสงแรงโปรเจคเตอร์แสงแจ่มนะครับ นี่คือ Epson Projector EB-1985WU UXGA นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Epson ตัวนี้นะครับ Epson EB-1985WUXGA ตัวนี้นะครับความสว่าง 4,800 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ความละเอียดนะครับ Full HD นะครับคุณผู้ชมครับ 1920 คูณ 1200 นะครับหรือว่า WUXGA นะครับ Contrast Ratio 10,000 ต่อ 1 นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับหรือว่า Screen Mirroring นะครับหรือ Miracast นะครับมีช่องเสียบ HDMI 2 ช่องนะครับแล้วก็มี USB AV VGA นะครับแล้วก็มีช่องต่อ Audio In แล้วก็ Audio Out นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้แสงแรงสุดๆจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับความละเอียดนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ Full HD นะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Epson ความละเอียดระดับ Full HD นะครับ 1920 คูณ 1200 หรือว่า WUXGA นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เรื่องแสงนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ANSI ลูเมนนะครับ 4,800 ลูเมนครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะรีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-1985WUXGA ความสว่าง 4,800 ลูเมน ความละเอียด 1920 คูณ 1200 หรือว่า WUXGA นะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือรายละเอียดของเจ้า Epson Projector ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเสียบสายแลนนะครับแล้วก็มี USB Type A USB Type B แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ 1 แล้วก็คอมพิวเตอร์ 2 นะครับก็คือ VGA นั่นเอง ตรงนี้เป็น monitor out นะครับแล้วก็ Audio out Audio in มี 2 ช่องเลยนะครับต่อสัญญาณเสียงออกสัญญาณเสียงเข้านะครับแล้วก็มี AV เหลืองแดงขาวนะครับแล้วก็ช่องต่อ HDMI 2 ช่องนะครับช่อง 1 ช่อง 2 ซึ่งผมต่อช่อง 1 อยู่นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับความสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับผ่าน Screen Mirroring หรือว่า Miracast ได้นะครับ เห็นไหมครับสัญลักษณ์นะครับเป็น Screen Mirroring นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านหน้านะครับ ตัวนี้แสงแจ่มทีเดียวนะครับ เปลี่ยนหลอดใหม่นะครับ เริ่มต้น0ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์แสงแรงที่สุดตั้งแต่ผมรีวิวขายมานะครับ นี่คือ Epson EBS 1985 นะครับ เป็นตัวที่แรงที่สุดตั้งแต่ผมขายโปรเจคเตอร์มานะครับ ตัวนี้แหละครับแรงสุดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้แรงสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ Epson EB 1985WU นะครับก็คือ WUXGA นั่นเองนะครับเอาละครับพร้อมแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปดูโปรเจคเตอร์แสงแรงที่สุดที่ Sisaket Channel นะครับทำการ เสนอขายมานะครับ ไปทดสอบกับจอ 100 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับนั่นแหละครับจอ 100 นิ้วก็พร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโปรเจคเตอร์แสงแรงที่สุดนะครับ ที่ Sisaket Channel ของเราได้รีวิวขายมานะครับ ตัวนี้ 4,800 ลูเมนนะครับ contrast ratio 10,000 ต่อ 1 นะครับ ความละเอียด Full HD นะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ตั้งแต่ Sisaket Channel รีวิวมานะครับ ยังไม่เคยรีวิวโปรเจคเตอร์ในระดับ Full HD เลยนะครับ ความละเอียดนะครับที่ผมเคยรีวิวมีแค่ XGA นะครับ 1024คูณ768 แค่นั้นเองนะครับ แต่ตัวนี้ Full HD นะครับ 1920คูณ1200 หรือว่า WUXGA นะครับ 1920คูณ1200 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ เข้าไปดูเมนูกันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูเมนูกันนะครับ มาดูชั่วโมงหลอดกันเลยครับ โอ้โห ชั่วโมงหลอดนี้0ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ชั่วโมงหลอด0ชั่วโมงนะครับ นี่แหละครับชั่วโมงหลอดนะครับ เข้าไปดู info นะครับ นี่ครับ0ชั่วโมงเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันครับ0ชั่วโมงเลยนะครับ นี่ครับ มาดูกันใกล้ๆครับคุณผู้ชมครับ0ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนหลอดใหม่นะครับ 4,800 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ โอ้โห ถือว่า สุดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ยังไม่เคยขายนะครับ 4,800 ลูเมนนะ มาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวปรับความ คมชัดนะครับ ปรับความละเอียดกันมาอีกนิดหนึ่งมันเบลอๆอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับทีนี้ มาดูไฟล์ภาพยนตร์กันเลยครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับว่าความละเอียดขนาดนี้นะครับ Full HD นั้นจะขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับผมกำลังเปิดแล้วนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับดูครับ 4,800 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ 4,800 ลูเมนนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับมาดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมาครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson Projector นะครับ 4,800 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 10,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 1920 คูณ 1,200 นะครับหรือว่า WUXGA นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับฉายกลางแปลงนะครับคอกลางแปลงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้โอ้โห 4,800 ลูเมนนี้ฉาย 18 เมตรได้เลยนะครับนี่คุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ ดูครับดูภาพครับนี่คือโปรเจคเตอร์แสงแรงนะครับ 4,800 ลูเมนครับดูครับ ดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะ ไปเร่งเสียงในนี้ดูนะครับ มาแล้วครับโอ้โหแสงนะครับความละเอียดนะครับคุณผู้ชมครับความละเอียด Full HD นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ความละเอียด Full HD ครับพี่น้องครับ สุดยอดจริงๆครับ
देव Shivgami की संतान, जिसे भल्लाल देव के नाम से जाना जाता है।
โอ้โหละเอียดยิบเลยครับ Full HD ครับ
राजाधिराज
1920 คูณ 1200
विधि पूर्वक निर्वहन करूंगा।
WUXGA
उस परमेश्वर को साक्षी मानकर मैं शपथ लेता हूं।
สุดยอดครับนี่คือ Epson EB 1985 นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ โอ้โหสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ ดูครับดูภาพครับดูความแจ่มครับ โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 35,000 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ